อสูรพลิกฟ้าเล่มที่ 63 บทที่ 2071 เจตนาของจือเมิ่ง พริบตาที่วาจานี้หลุดออกไปองค์ชายทั้งสามแห่งนครเทวะเจ๋อเทียนที่รู้สึกเหมือนกำลังถูกหยามเป็นทุนเดิมก็พากันเปลี่ยนสีหน้าในพริบตา สามองค์ชายพากันแค่นหัวเราะด้วยโทสะฮั่วเมิ่งอีทนไม่ไหวจนต้องเอ่ยปากออกมาไอ้เด็กนี่เป็นใครมาจากไหนเป็นแค่เจ้าเทวะขั้นสามแต่กลับกล้าพูดจาเหลวไหล มันเสียสติไปแล้วหรือไร หากไม่ใช่ว่าฮั่วฝูเฉินอยู่ด้วย ฮั่วเมิ่งอีคงสบถคำว่าไอ้หน้าโง่ใส่อีกฝ่ายด้วยความดูแคลนไปแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าฮั่วฝูเฉินเปล่งเสียงหัวเราะพร้อมตาลุก วาวเป็นเด็กน้อยที่โอหังนักเมื่อเป็นเช่นนี้ข้าก็จะสงเคราะห์ให้ ว่านเสี่ยวเมิ่งอีกุยหยวนพวกเจ้าสามคนลงมือพร้อมกัน เมื่อองค์เทพมีบัญชาที่ไม่อาจฝ่าฝืนองค์ชายทั้งสามก็พากันตะลึงไปชั่วขณะเทพบิดรเรื่องนี้ การบรรลุเป็นครึ่งเทวะมิใช่เรื่องง่ายซ้ำยังถือเป็นเกียรติอันสูงส่งเวลานี้พวกมันทั้งสามกลับต้องมาร่วมมือกันจัดการเจ้าเทวะขั้นสามคนเดียวต่อให้พวกตนสังหารอีกฝ่ายทิ้งในกระบวนท่า เดียว ยังไม่ต่างอะไรจากการหาเรื่องให้ตัวเองต้องขายหน้าแล้ว นี่เป็นคำสั่งเสียงของฮั่วฝูเฉินเข้มขึ้นจนพวกมันทั้งสามตัวแข็งทื่อด้วยความกลัวอีกอย่างห้ามพวกเจ้าออมมือเป็นอันขาดมิเช่นนั้นมีโทษฐานขัดคำสั่ง ขอรับเทพบิดร องค์ชายทั้งสามที่ถูกแรงกดดันเทวบทขยี้ดวงจิตพากันขานรับอย่างพร้อมเพรียงไม่กล้าอิดออดอะไรอีกแม้แต่คำเดียวบรืม สามองค์ชายพากันปลดปล่อยลมปราณท่วมโถมเต็มลานทลายกระบี่ในพริบตาทั้งแววตาและลม ปราณ แปรเปลี่ยนเป็นกระบี่ ทำให้พื้นที่อันกว้างใหญ่คล้ายปรากฏเงากระบี่นับไม่ถ้วนลอยค้างอยู่กลางอากาศ เจ้าหนูหยุนฮั่วฝูเฉินถอยหลังไปเล็กน้อยขณะกล่าวเสียงเรียบได้ยินมาว่าเจ้าเชี่ยวชาญกระบี่หนักชักกระบี่ออกมา หากหยุนเชิดกลับยังคงไม่เคลื่อนไหว องค์ชายทั้งสามล้วนแต่เป็นเชื้อพระวงศ์กระบี่หนักดุดันยากควบคุมหากข้าเผลอทำร้ายพวกท่านไปโดยไม่ตั้งใจคงกลายเป็นความผิดมหันต์เกินอภัยแล้วดังนั้น ชายหนุ่มยื่นมือออกก่อนปรากฏลมปราณขุมหนึ่งหมุนวนโคจรบนฝ่ามือเท่านี้ก็คงพอ วาจาโอหังสุดเปรียบกลับถ่ายทอดออกมาด้วยน้ำเสียงสุภาพอ่อนน้อมเหลือแสน นี่ แทบจะเป็นความอัปยศสูงสุดที่องค์ชายทั้งสามเคย พบเจอมาในชีวิตแล้ว สีหน้าที่หม่นหมองเป็นทุนเดิมพลันบูดเบี้ยวยิ่งกว่าเก่าในพริบตาริมฝีปากของพวกมันพากันบิดกระตุก งานนี้เทพบิดรไปขุดหาเจ้าคนวิกลจริตนี่มาจากไหนกันเทพบิดรใช่กำลังเบื่อหน่ายเลยใช้พวกเราเพื่อสร้างความสำราญหรือไม่ ฮั่วฝูเฉินพลันสั่งด้วยสีหน้าเรียบเฉยชักกระบี่ ซึ่งงง แสงกระบี่สามสายพุ่งทะยานเข้าจู่โจมหยุนเช่อพร้อมกันดุจ อสนีบาต หากไม่ใช่ว่าฮั่วฝูเฉินสั่งไว้ว่าห้ามออมมือพวกมันทั้งสามคงไม่ชักกระบี่ออกมาด้วยซ้ำด้วยความห่างชั้นสุดเปรียบระหว่างชนชั้นครึ่งเทวะกับเจ้าเทวะอาศัยเพียงแรงกดดันจากพวกมันสักคนก็สามารถบดขยี้ หยุน เช่อได้โดยง่าย ส่วนหยุนเช่อในสายตาและจิตสัมผัสของพวกมันก็เห็นชัดว่ากำลังโดนแรงกดดันชั้นครึ่งเทวะสะกดข่มจนขยับตัวไม่ได้ขนาดเจ็ดกระบี่พุ่งเข้าประชิดชายหนุ่มยังไม่มีทีท่าจะต่อต้านขัดขืนอันใด ฟุบ ร่างของหยุนเช่อถูกเงากระบี่ที่แฝงด้วยพลังครึ่งเทวะสามสายฟันใส่จนกระจุยในพริบตาทว่าจิตสัมผัสขององค์ชายทั้งสามกลับไม่อาจสัมผัสสิ่งใดได้ เห็นเพียงภาพติดตาที่กำลังสลายหายไปเท่านั้น ทั้งสามหันหน้ากลับมาพร้อมกันก่อนจะเห็นหยุนเช่อยืนอยู่ด้านหลังพวกตนด้วยท่วงท่าเดิม เทพดาราแยกเงาฮั่วว่านเซียวอุทานอย่างตะลึง เจ้าเป็นคนจากนครเทวะซิงเยเว่ หยุนเช่อ บัดซบฮั่วฝูเฉินตะโกนอย่างโมโหเจ้ายังมัว วอก แวกลังเลระหว่างต่อสู้แบบนี้ได้ยังไงหลายปีมานี้เจ้าเอาแต่ฝึกวิชากับสุนัขมาเรอะ คำพูดนี้ทำเอาฮั่วว่านเซียวขวัญกระเจิงจนไม่กล้าพูดมากอีกกระบี่ยาวในมือทิ่มแทงออกพร้อมเสียงกู่ ร้องบ้าคลั่งปลดปล่อยปราณกระบี่หลายร้อยสายทะลวงผ่านอากาศ ฮั่วเมิ่งอีกับฮั่วกุยหยวนตีกระหนาบซ้ายขวาคมกระบี่ตัดผ่านห้วงมิติครอบคลุมบริเวณที่หยุนเช่อยืนอยู่ไว้อย่างแน่นหนา สามองค์ชายครึ่งเทวะแห่งนครเทวะเจอเทียนกลับไม่อาจจัดการเจ้าเทวะขั้นสามคนหนึ่งได้ในพริบตาเรื่องนี้ถือเป็นความอัปยศเกินรับไหว ยามนี้กระบี่ของทั้งสามปิดกั้นห้วงมิติโดยรอบเอาไว้แล้วไม่ว่าหยุนเช่อจะมีท่าร่างวิชาตัวเบาไร้กาจปานใดก็ไม่มีทางหนีพ้น ทว่าชายหนุ่มกลับยังคงยืนเฉยจวบจนพริบตาที่เจตกระบี่บรรลุถึงสองตาหยุนเช่อพลันสาดประกายเจิดจ้าดุดันด้วยลมปราณ ด่านเทพอสูรมรณะเปิด คลื่นนนนนน ประดุจดาวฤกษ์ระเบิดขึ้นต่อหน้าต่อตาคมมีดสายลมรอบลานทลายกระบี่ที่สามองค์ชายขับเคลื่อนพลันกลายเป็นวังวนพายุหน้าพรั่นพรึงคล้ายหมายทำลายสรรพสิ่ง ปราณกระบี่ที่บรรจุพลังระดับครึ่งเทวะของสามองค์ชายเอาไว้พลันถูกกระแสลมปราณดุดันกระแทกใส่จนแหลกสลายในพริบตาร่างของสามองค์ชายหมุนคว้างกลางอากาศคล้ายถูกค้อนยักษ์ฟาดใส่ ตึง สามองค์ชายโซเซกระแทกพื้นพร้อมกัน ก่อนพากันจับจ้องหยุนเช่อด้วยสายตาตื่นตะลึงคล้ายเห็นผีกลางวันแสกๆรัศมีพลังรอบตัวหยุนเช่อยังคงเป็นเจ้าเทวะขั้นสามเช่นเดิมหากแรงกดดันที่แผ่ออกมากลับทำให้ดวงจิตของชนชั้นพิฆาตเทวะอย่างทั้งสามต้องสั่นสะท้านอวัยวะภายในคล้ายถูกน้ำหนักมหาศาลกดทับไว้ แววตาของฮั่วฝูเฉินไม่เหลือความสงบนิ่งอีกต่อไป มันเบิกตามองหยุนเช่อตาค้างอยู่หลายอึดใจอย่างไม่อยากเชื่อ รัศมีพลังชั้นเจ้าเทวะหากกลับแผ่แรงกดดันระดับพิฆาตเทวะออกมา โลกนี้กลับมีตัวตนที่ ผิดหลักตันกะเหตุผลขนาดนี้อยู่จริงๆลงมือฮั่วฝูเฉินตะโกนสั่ง มันอยากเห็นด้วยตาตัวเองว่าแรงกดดันที่ไม่สมควรมาจากชนชั้นเจ้าเทวะขุมนี้จะสามารถสำแดงพลังระดับพิฆาตเทวะออกมาได้จริงหรือไม่หรือทั้งหมดเป็นเพียงภาพลวงตาเท่านั้น สีหน้าของฮั่วว่านเซียวเวลานี้ไม่เหลือความลังเลหรือดูแคลนเช่นก่อนอีกมันยื่นมือออกก่อนกระบี่ยาวสีครามเข้มเล่มหนึ่งจะลอยอยู่เหนือปลายนิ้ว บังเกิดเสียงหวีดหวิวแผ่วเบาก่อนคนจะทะยานร่างออกพร้อมกระบี่เงาร่างของมันเริ่มเลือนหายหลอมรวมเป็นหนึ่งกับกระบี่กลายเป็นลำแสงกระบี่สีครามมุ่งตรงเข้าหาหยุนเช่ออย่างช้าๆด้วยแนววิถี พิสดาร ขณะเดียวกันฮั่วเมิ่งอีกับฮั่วกุยหยวนเองก็ลงมือกระบี่ยาวของพวกมันตัดผ่านอากาศสอดประสานสร้างค่ายกลกระบี่แบบเดียวกันขึ้นมาอย่างรวดเร็วกลางเป็นม่านประการกระบี่สีซีดปกคลุมพื้นที่รัศมีหลายสิบลี้โดยรอบเอาไว้ นครเทวะเจ๋อเทียนคือจุดสูงสุดแห่งมรรคากระบี่ในโลกหุบเหวทั้งวิถีและเจตกระบี่เปลี่ยนแปลงพลิกผันไม่รู้จบ ทว่าฮั่วฝูเฉินกลับไม่เห็นความกังวลในสายตาหยุนเช่อแม้แต่น้อย ชายหนุ่มเพียงยกมือขึ้นต้านรับเงากระบี่ของฮั่วว่านเซียวอย่างไม่ทุกข์ร้อน ในพริบตาต่อมานิ้วของหยุนเช่อก็สัมผัสกับเงากระบี่หากกลับไม่มีเสียงอะไรดังขึ้น นิ้วมือที่เหยียดตรงทะลวงผ่านเงาจนแตะสัมผัสตัวกระบี่อย่างแม่นยำเมื่อหยุนเช่อลากนิ้วไปตามตัวกระบี่รังสีและเจตกระบี่ก็สลายหายไปทีละชั้นจนกระทั่งลากนิ้วไปถึงด้ามกระบี่บนตัวกระบี่ของฮั่วว่านเซียวก็ไม่เหลือแสงสีครามเข้มอยู่อีก ฮั่วว่านเซียวม่านตาหดวูบหัวใจเต้นถี่รัวด้วยความหวาดผวามันรู้สึกราวกับสูญเสียกระบี่คู่ใจข้อมือถูกนิ้วคว้าจับไว้ประดุจ พูดพราย ปง พลังมหาศาลปะทุขึ้นบนข้อมือฮั่วว่านเซียวคนถูกซัดร่างหมุนคว้างลอยไปไกล กระบี่ที่หลุดลอยออกจากมือถูกหยุนเช่อรับไว้อย่างง่ายดาย ก่อนชายหนุ่มจะจุดไฟลุกท่วมตัวกระบี่ขยับร่างวูบไหวพุ่งตรงเข้าใส่ม่านปราการกระบี่ของสององค์ชายพร้อมเสียงเทพหงสากู่ร้องกังวานบาดจิต ริมมมม อัคคีปะทุแผดผลาญม่านปราการกระบี่ของสององค์ชายถูกทะลวงจนเป็นรูโหว่เงากระบี่นับไม่ถ้วนถูกเปลวเพลิงสีแดงกลบกลืนแปรเปลี่ยนเป็นทะเลเพลิงในพริบตา ผลสะท้อนกลับจากม่านกระบี่ที่แตกสลายทำให้องค์ชายทั้งสองต้องส่งเสียงร้องออกมาอย่างเจ็บปวดใบหน้าของพวกมันซีดเผือดไร้สีเลือดเจ็ดกระบี่ไร้สิ้นสุดภายในใจแปรเปลี่ยนเป็นความ หวาดกลัวลึกล้ำ ฮั่วฝูเฉินหันมามองก่อนตะโกนสั่งผสานกระบี่ สามองค์ชายล้วนต่างขวัญหนีดีฝ่อ ฮั่วว่านเซียวพลิกร่างกลางอากาศพร้อมยื่นมือเรียกกระบี่ยาวสีครามกลับมาฮั่วเมิ่งอีกับฮั่วกุยหยวนรีบพากันปรับตำแหน่งตั้งค่ายกลสามเหลี่ยมร่วมกับฮั่วว่านเซียว เจ้าหนูหยุนชักกระบี่ออกมาฮั่วฝูเฉินกล่าวอย่างสงบข้าอยากเห็นว่าวิชากระบี่ของเจ้าบรรลุถึงขั้นไหน หยุนเช่อจ้องมององค์ชายทั้งสามหากไม่ได้ตอบอะไร ดวงตาของสามองค์ชายสาดแสงกระบี่แบบเดียวกันใจกระบี่เชื่อมโยง เจตกระบี่สอดประสานปราณกระบี่หลอมรวมเป็นหนึ่ง ทั้งสามเปล่งเสียงตะโกนหุ้มลึกก่อนลงมือพร้อมกันขณะที่กระบี่ทั้งสามเล่มฟาดฟันผ่านอากาศบนตัวกระบี่ของพวกมันยังสาดสะท้อนแสงกระบี่นับไม่ถ้วนพร่างพราย แสงกระบี่แต่ละสายล้วนแฝงเงากระบี่ที่ต่างกันเอาไว้ดูกึ่งจริงกึ่งเท็จปั่นป่วนสายตาและจิตสัมผัสให้สับสนได้ในพริบตา หากหยุนเช่อกลับเพียงมุ่นคิ้วลงเล็กน้อยคล้ายไม่แยแสเงากระบี่นับหมื่นที่กำลังถาโถมเข้ามา ชายหนุ่มยื่นมือออกกระบี่ฆ่าอสูรทลาย สวรรค์ ปรากฏขึ้นกลางอากาศก่อนลอยลงมาอย่างแช่มช้า ไม่ว่ากระบี่เจ้าจะพลิกผันแค่ไหน หนึ่งกระบี่ของข้าทลายฟ้าสวรรค์ กระบี่ฆ่าอสูรทลายสวรรค์ตวัดวาดออกอย่างดุดันเปลี่ยนท้องทะเลอันสงบให้สะเทือนฟ้าสะท้านดินในพริบตา เจดกระบี่หน้าหวัดหวั่นที่ประตูออกในพริบตาทำให้สีหน้าของฮั่วฝูเฉินต้องแปรเปลี่ยนใหญ่ หลวง เปรี้ยงงงง อากก เงากระบี่พิสดารอันเลิศล้ำของสามองค์ชายแตกกระจายดุจหยกเปราะบางหัวสมองพวกมันส่งเสียงอึงอนขณะร่างปลิวไปกระแทกใส่ประการลานทลายกระบี่อย่างหนักหน่วง ทั้งสามถูกดีดกลับลงมากระแทกพื้นอย่างแรง กระบี่ฆ่าอสูรทลายสวรรค์เลือนหายไปจากมือ หยุนเช่อก่อนชายหนุ่มจะกล่าวขอขมาในเมื่อเป็นบัญชาจากองค์เทพข้าก็ไม่มีทางเลือกนอกจากต้องชักกระบี่หวังว่าองค์ชายทั้งสามจะไม่ถือสา ครั้ง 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 กระบี่ประจำตัวองค์ชายทั้งสามค่อยร่วงตามลงมาจนเกิดเสียงดังลั่น ฮั่วว่านเซียวฮั่วเมิ่งอีและฮั่วกุยหยวนพากัน กระเสือกกระสนลุกขึ้นหากไม่ได้รีบคว้ากระบี่คู่กายกลับมาแต่กลับพากันมองดูหยุนเช่อด้วยสีหน้าหวาดผวามองดูเจ้าเทวะขั้นสามที่พวกตนมองว่าไม่มีค่าพอให้เหลียว แล ฮั่วฝูเฉินสูดหายใจลึกก่อนเหลือบตาหันมองไปทางฮั่วชิงหญิงเล็กน้อย ตนเคยนึกว่าฮั่วชิงหญิงที่ลำเอียงเข้าข้างหยุนเช่อจะเล่าเรื่องมันเกินจริงไปบ้าง แต่พอได้มาเห็นกับตาภูมิปัญญาและ ประสบการณ์ของเทพแท้จริงที่ตนสั่งสมมานับหมื่นปีกลับถูกขยี้จนไม่เหลือซาก สิ่งที่ตนได้เห็นและได้ยินช่างเหนือล้ำเกินสามัญสำนึกไม่เคยมีปรากฏในบันทึกหรือตำนานใดมาก่อน อาจารย์ของมันเป็นใครกันแน่ เจ้าเป็นตัวอะไรฮั่วว่านเซียวฝืนลุกขึ้นยืนแต่ก่อนจะทันพูดจบประโยคมันก็พลันคุกเข่ากระอักเลือดออกมา มันคือองค์ชายครึ่งเทวะผู้สูงศักดิ์กลับถูกเจ้าเทวะขั้นสามทำร้ายจนบาดเจ็บด้วยกระบี่เดียวช่างเหลวไหลถึงเพียงไหน เจ้าหนุ่มนี่จะเป็นแค่เจ้าเทวะขั้นสามได้ยังไง ว่านเซียวเมิ่งอีกุยหยวนฮั่วฝูเฉินเอ่ยเสียงเรียบ พวกเจ้าไปได้แล้วเรื่องในวันนี้ห้ามพูดให้ใครฟังทั้งนั้น จำเอาไว้ไม่ว่ากับใครก็ตาม ขอรับลูกจะลืมเรื่องในวันนี้ องค์ชายทั้งสามรับคำสั่งก่อนพากันลงไปจากลานทลายกระบี่ขณะหันหลังกลับพวกมันล้วนต่างเหลือบมองหยุนเช่ออย่างตะลึง ม่านประการคลายออกหัวฉายหลี่ที่แอบเฝ้ามองอยู่เงียบๆรีบเหินร่างลงมาอย่างอ่อนช้อยดุจผีเสื้อ นางวิ่งเข้าหาหยุนเช่อพร้อมขยิบตาให้บิดาอย่างภูมิใจเทพบิดรท่านอึ้งไปเลยล่ะสิ หากว่ากันตามตรงฮั่วฝูเฉินก็ตะลึงไปจริงๆแต่พอเห็นฮั่วฉายหลี่แสดงความรักใส่หยุนเช่ออย่างออกหน้าออกตามันก็ได้แต่แค่เสียงตอบกลับแผ่วเบา เช่นนั้นมันก็ผ่านบททดสอบที่สองแล้วเสียงเนิบช้าของฮั่วชิงหญิงดังแว่วมา ฮั่วฝูเฉินหันหน้าไปมองมิน่าเจ้าถึงได้ประทับใจในตัวเจ้าเด็กนี่ขนาดนั้นมันไม่ธรรมดาจริงๆข้าละสงสัยเหลือเกินว่าอาจารย์ของมันเป็นใครกันแน่ หยุนเช่อรีบโค้งคำนับก่อนตอบท่านอาจารย์มีคำสั่งเด็ดขาดว่า รู้แล้วรู้แล้วเจ้าไม่ต้องพูดแล้วฮั่วฝูเฉินโบกมือไปมาข้ารู้ว่าเจ้าเคารพเชื่อฟังอาจารย์ถ้าขนาดกับฉายหลี่เจ้ายังไม่ยอมบอกแล้วมีหรือจะบอกข้า เทพบิดรพี่หยุนจะต้องผ่านบททดสอบทั้งสามของท่านได้แน่ฮั่วฉายหลี่แทรกขึ้นอย่างกระตือรือร้นดวงตาคู่งามเปี่ยมด้วยความยินดีและภูมิใจคล้ายกำลังบอกว่าเทพบิดรดูสิบุรุษของข้าไร้กาจใช่ไหมล่ะ เหลืออีกแค่บททดสอบเดียวแล้วท่านรีบว่ามาเถอะ ฮั่วชิงหญิงเบนสายตาหันมามอง นางเองก็อยากรู้ว่าบททดสอบที่สามที่ฮั่วฝูเฉินจะมอบให้หยุนเช่อคืออะไร แต่ฮั่วฝูเฉินกลับเบนหน้าหลบเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน จากนั้นมันก็เดินจากไปโดยปราศจากคำ อธิบาย ฮึมเทพบิดรคงยังนึกบททดสอบไม่ออกฮั่วฉายหลีกล่าวก่อนคว้ามือหยุนเช่อไว้ช่างเขาเถอะพี่หยุนข้าจะพาท่านไปชมคลังเก็บกระบี่มีกระบี่อยู่มากมายจนท่านต้องตาลายแน่ หยุนเช่อเดินตามฮั่วฉายหลี่ไปยังคลังเก็บ กระบี่ใต้ลานทลายกระบี่ เจ้าดูตื่นเต้นนะหลีซอพลันเอ่ยขึ้น อาการข้าชัดปานนั้นเชียวหรือหยุนเช่อตอบ เพราะอะไรหลีซอถามอย่างสงสัย บททดสอบสองอย่างแรกแค่พอทำเป็นพิธีข้าลองคิดคิดดูแล้วหยุนเช่อตอบเสียงแผ่วบททดสอบสุดท้ายนี้จึงสมควรเป็นเป้าหมายที่แท้จริงของฮั่วฝูเฉิน เส้นทางที่เจ้าบอกว่ามันจะต้องเลือกอย่างแน่นอนนั่นน่าหรือ ใช่สายตาหยุนเช่อปรากฏประกายพิสดารว่าผ่านขั้นต่อไปมันจะต้องอาศัยบททดสอบเป็นข้อ อ้างในการส่งตัวข้าไปยังนครเทวะจือเมิง ในเมื่อก้าวสำคัญของแผนการกำลังจะเป็นจริงข้าเลยต้องตื่นเต้นเป็นรางวัลให้ตัวเองบ้าง หลังนิ่งเงียบไปครู่ใหญ่หลีซอที่ครุ่นคิดสุดท้ายก็เอ่ยปากถามออกมาเจ้าคิดข้อสรุปนี้ออกมาได้ยังไง ท่านจะไม่เข้าใจก็ไม่แปลกอย่างไรเสียท่านก็ไม่เคยเป็นแม่คนมาก่อนหยุนเช่ออธิบายช้าๆข้าแค่ลองนึกภาพตัวเองในฐานะฮั่วฝูเฉินนึกภาพไฉหลี่เป็นหยุนซีคิดคำนวณปัจจัยทั้งหลายของฮั่วฝูเฉินและสถานการณ์ปัจจุบันของนครเทวะคนที่รักลูกสาวยิ่งกว่าชีวิตย่อมต้องตัดปัจจัยความเป็นไปได้บางส่วนออกไปก่อนถึงค่อยยอมหาทางลงให้คำตอบที่ได้มันก็ชัดเจนอยู่แล้ว ก่อนมาเยือนนครเทวะเจอเทียนความรู้ที่ข้ามีเกี่ยวกับฮั่วฝูเฉินจำกัดอยู่แค่เพียงข่าวลือและมุมมองของคนอื่นเท่านั้นข้าจึงไม่ค่อยมั่นใจนักแต่ตอนนี้ข้ามั่นใจเกือบเต็มร้อย ฮั่วฝูเฉินกลับมายังห้องของตัวเองก่อนกางปราการขึ้นปิดกั้นทุกสิ่งจากภายนอก มันนั่งนิ่งอยู่พักใหญ่ก่อนสุดท้ายจะยื่นมือออกมา เมื่อแสงเทวศาสตร์สว่างเงาร่างหนึ่งก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าฮั่วฝูเฉินอย่างแช่มช้า เป็นชายวัยกลางคนหน้าตาหล่อเหลาสวมอาภรณ์สีเงินประดับด้วยอักขระเทวบิดเบี้ยววุ่นวายชวนขนลุก แม้จะเป็นเพียงภาพฉายหากกลิ่นอายเยียบเย็นบาดจิตกลับยังคงแผ่ซ่านออกมาโดยเฉพาะดวงตาขุ่นหมองหม่นมัวที่คล้ายโคจรด้วยแสงจากก้นบึงแห่งห้วงฝัน อ้าวฝูเฉินพี่น้องข้าชายวัยกลางคนเอ่ยปากดวงหน้าเปี่ยมบารมีพลันผุดรอยยิ้มนุ่มออกมามีเรื่องใหญ่อะไรทำให้เจ้าถึงขนาดต้องติดต่อมาผ่านภาพฉายเช่นนี้ พี่เมิ่งฮั่วฝูเฉินเผยสีหน้าจริงจังข้ามีเรื่องขอร้อง ฮ่าฮ่าฮ่า บุรุษชุดเงินเผยสีหน้าแปลกใจก่อนหัวเราะร่าด้วยมิตรภาพระหว่างเรายังต้องมีพิธีรีตองอันใดอีกจะเรื่องอะไรก็พูดมาได้เลย